ผมก็เคยได้ยินนะแต่ผมคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกนะครับเป็นความห่วงใยมากกว่านะครับวันนี้เชียงใหม่เนี่ยทุกหน่วยไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่และไม่ใช่ต่างคนต่างกังวลระแวงนู้นระแวงนี้ กลัวจะนู้นกลัวนี้ไม่มีหรอกครับผมได้ สร้างความเข้าใจและก็สลายความคิดความกังวลเดิมๆด้วยการให้ความมั่นใจกับน้องๆผู้ปฏิบัติงานทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ของกรมอุทยานกรมป่าไม้ถ้าจะบอกว่า เกรงว่าถ้าไม่มีไฟแล้วเขาจะไม่จ้างเนี่ยผมรับอาสาที่จะทำความเข้าใจกับผู้บังคับบัญชาทุกระดับทั้งท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกจนถึงจะกราบเรียนผู้บัญชาเบื้องสูงเนี่ยก็จะทำให้ว่าถ้าเขาปฏิบัติงานดี นั่นคือความจำเป็นที่เราจะต้องคงกำลังในการรักษา ป่าป้องกันไฟต่อไปแม้ว่าไม่มีไฟเกิดขึ้นนั่นคือผลงานที่เขาปฏิบัติเพราะฉะนั้นไฟอิจฉาไฟริษยาไฟกังวลที่ท่านกังวลเนี่ยผมคิดว่าเราทำความเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็น่าจะจับมือกันเดินไปสู่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองที่จะไม่เกิดการเผาไม่ว่าวัตถุประสงค์ใดๆครับ
ครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณนี้เราก็สามารถที่จะ ให้เท่ากันหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับท่าน
งบประมาณก็แล้วแต่ละหน่วยที่เขาดูแลกันอยู่นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็จะสนับสนุนการปฏิบัติของเราครับ
ครับท่านครับแล้วสถานการณ์ท้องฟ้าเชียงใหม่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเห็นโปร่งนะ
ด้านหลังผมนี่คือดอยคำดอยสุเทพก็ยังเห็นดอยนะครับทั้งลูกนะครับอาจจะมีเทาๆมัวๆบ้างก็ วันนี้การเผาของ ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย แทบไม่มีเลยทั้งจังหวัดเนี่ย25 อำเภอ 20,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยมีจุดฮอตสปอตเมื่อเช้าเนี่ย13 จุดถือว่าน้อยมากนะครับแล้วก็ดำเนินการดับอยู่นะเราดับได้วันต่อวันเกือบทั้ง 100% นะครับจะมีที่ออบหลวงเท่านั้นที่เป็นหน้าผาสูงชันแล้วก็เป็นความพยายามในการจุดที่จะ มุ่งหวังวัตถุประสงค์การวางประการที่จะกระทำผิดกฎหมายจุดแปลง A ดับแปลง A พรุ่งนี้จุดแปลง B ให้เรา ดับไปเรื่อยๆ7 วัน 10 วันที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ควันจากเพื่อนบ้านมีลอยเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็มีปฏิบัติการเรื่องฝนหลวงของการสร้างกระแสลมแรงการระบายอากาศ ขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศเนี่ยเราทำสำเร็จมาหลายรอบแล้วและเราก็จะคงปฏิบัติการนี้ไว้ที่เชียงใหม่ต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูครับ
ครับ
รับมือได้ครับ
ครับท่านครับชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะมีการลักลอบจุดอย่างเงี้ยท่านอยากจะพูดอะไรบอกอะไรกับเขาบ้างไหมตอนนี้
ผมเรียนว่าคนเชียงใหม่2 ล้านคนน่ารักมากครับเกือบ 100% เกือบทั้ง100นะฮะร่วมมือไม่จุด เมื่อก่อนเราขับรถไปไหนนั่งรถไปไหนหรือมองมาจากยอดดอยยอดอะไรเนี่ยเราจะเห็นการจุดเยอะไปหมดปีนี้แทบไม่มีเลยนะครับการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมลดลงจนถึงแทบไม่มีลดลงถึง 70-80% นะครับการเผาในป่าแม้จะเป็นไปตามหลักวิชาการป่าไม้ที่อ้างว่ายังมีความจำเป็นต้องชิงเผาบริหารจัดการเชื้อเพลิงก็ลดลงกว่า 50% เช่นกันนะครับพี่น้องประชาชนเห็นประโยชน์ของการไม่เผาเอง ในจังหวัดเชียงใหม่เพราะเขาได้สูดหายใจที่บริสุทธิ์แล้วก็เศรษฐกิจเราก็ดีคนเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่จนวันนี้นักท่องเที่ยวที่ไหลเข้าเมืองเชียงใหม่ยังไม่ตกเลยนะครับเพราะว่าเขามั่นใจในการควบคุมการเผาแล้วก็อากาศที่หายใจได้แล้วก็ความเย็นปีนี้มันนานนะครับเชียงใหม่มีอะไรดีๆเยอะที่ให้ทุกคนอยากค้นหาแล้วก็อยากมาครับ